ไปแล้วเราอ่อนอู อ่อนชิบหายเลย
นี่อ่ะอ่อนชิบหายเลย
ไม่ร่วง พวกเราเป็นที่ตัวเจอ
อะไรอ่ะ
เอ็มหนึ่งยิง
โอ้
ไอ้ห่า เอ็มหนึ่งยิงเหี้ย กูตีนเหี้ย สี่นัดก็สี่ตัว เอ็มหนึ่งด้วย AW ยิงโอ้โห ไปฟรี
ลงใหม่ดิเต็ง
ตัว
เดี๋ยวจัดของลงใหม่เออลงไปยิงมัน ต้องยิงคืนนี่ไปรูด M1 ไป
ชาวพูว่าเขาบอกว่า มาพูว่าเขาบอกว่าเหี้ยไอ้คนตีนเอ็มหนึ่ง จะได้ดูของไม่แตก
เออ
เสื้อส้ม นี่ก็คือเบี้ย เออ คือได้ต่อ เอ็มหนึ่งยี่สิบ
สู้มันสู้มัน
บอกหูเนี่ยมันสู้มัน
เออ
ไม่ต้องถอย เดี๋ยวหาไม่หัวเราะอาสนะลงยิงให้ก่อน
เออเอาสไนลงแม่งเลย จบนี่ไงถ้าเกิดกับสไนในโมซินเนี่ย จัดมัน
จ๋า
เออ
เอ็มจ๋า
ไอ้เหี้ยมันเอามีดฟันหัวตายนะมีดฟันสองทีตายนะ
น่า
เอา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  ว้า
อย่างนี้ต้องจับสไนด์